ใครนะคะใครนะคะ ฮายอาภาพร
แม่ฮายอภพรนะฮะแหมเดี๋ยวเจอแน่ๆนะครับสนุกแน่ๆเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวค่ำคืนนี้ช่วงเย็นๆแม่ฮายจะมาแม่ฮายจะมาเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบกลับบ้านกินแล้วก็เดินให้ทั่วทุกบูธแล้วก็อยู่กันยาวๆ
ครับ ใช่ฮะ กิน3 มื้อเลยนะเช้ากลางวันเย็นอยู่ตรงนี้แหละนะ
ห้ามือก็ได้อาหารเยอะขนาดนี้
ห้ามื้อ มื้อค่ำมันก็ได้ด้วยเลยนะฮะสัญญากันนะว่าจะอยู่กันทั้งวันนะครับแล้วก็มากันอีก2 วันเสาร์อาทิตย์น่าจะคนเยอะด้วยคือจริงๆคนเยอะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะคนเยอะแบบนี้นะฮะงานดีๆแบบนี้เราก็ต้องขอขอบคุณด้วยผู้สนับสนุนของเรานะครับขอบคุณฮะโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพปรบมือให้เขาหน่อยนะฮะ ขอบคุณนะครับน้ำนมถั่วเหลืองและตาซอยปรบมือหน่อยและโยเกิร์ตดัชชี่อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพลำไส้ที่ดีกินดัชชี่ทุกวันดีต่อลำไส้ปรบมือหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะและยังขอขอบคุณ Biore UV Aqua Rich Essence กันแดดบล็อกสุดทางบล็อก UV แน่นไม่หนักหน้าค่ะ
สุดยอดฮะ
ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ครับ
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลกนั่นเองค่ะ
นะฮะผู้สนับสนุนของเรานะฮะรวมถึงทางร้านค้าของทุกท่านด้วยผู้ประกอบการรวมถึงศิลปินดาราด้วยนะครับกิจกรรมดีๆของเรายังไม่หมดนะฮะ
ใช่ค่ะยังมีอย่างต่อเนื่องนะแต่ว่าช่วงนี้เราขอลงไปหาของอร่อยๆกินกันก่อนนะคะแต่ว่าพี่ๆแม่ๆไม่ต้องลุกไปไหนนะจับจองพื้นที่กันไว้ได้แบบนี้
ครับ จ้า